สวัสดีครับพี่น้องนะครับ สวัสดีพี่น้องช่องมาเบนกาฬสินธุ์ครับเมื่อนี้วันที่ สิบแปด เมษายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับพาพี่น้องมาอยู่ที่ บ้านคำใหญ่นะครับ ตำบลคำใหญ่ อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง ควายงามนะครับ อยู่คอกของเสี่ย สมชายนะครับ ผม อยู่บ้านคำใหญ่นะครับ อยู่บ้านอยู่บ้านป้ากุงเนาะครับเนาะแม่นเนาะ เดี๋ยวเราจะไปถามไปเบิ่งว่า เชื้อสายเราก่อใดนะครับ ผม ที่ เห็นกันอยู่นี่นะครับ ผม กล้องอาจสิท่านจังน้อยนะครับ พี่น้องบ่ได้เอาไม้กันสั่นมานะครับ ผม นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ โอ้ทางหลังเล่นนั่นแหละครับ แม่สวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีครับผม คุณแม่แนะนำตัวหน่อยนะครับ ผม ผมขออนุญาตถ่ายคลิปครับคุณแม่ <laughs> ว่าจะขอสัมภาษณ์ เนี่ยนะครับ อ่า คุณแม่ชื่อว่าอะไรครับ ผม
แม่น้อย
คุณแม่น้อยนะครับ เนาะ นี่ พามาเบิ่ง ควายงามนะครับ อยู่คอกเสี่ยสมชายนะครับนะครับ แม่นไหมครับ นี่ครับ ผม เดี๋ยวเอาคอกนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสัมภาษณ์
เอาเลย
นะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเราก่อทางใดเนี่ยครับ เนี่ย
ฮะ
อันอันเป็นเป็นลูกตัวใดเนี่ยครับ ลูกมันเนี่ย
ต้องถามพ่อเด้
โอ้คุณคุณพ่อไปอยู่เนาะ
พ่อพ่อเราอยู่เราหล้อมหัวอยู่
อืมแล้วลงไปล้อมหัวนะครับ ผม
แม่นเราจังรู้
ครับ ครับ พอดีคุณพ่อสมชายเราลงไป ล้อมอยู่ข้างใต้ บางตอนที่เราอยู่อั่น คุยกับบริยูทึ่ง <laughs> ตอนเราลงไปคุยจะขึ้นมาจี <laughs> นี่นะครับผม แล้วก็พอดีบาวเบนนะครับ มา มา เอายานะครับ มาขอ มาขอแบ่งหญ้า อยู่ที่ ขอของเสี่ยสมชายนะครับ ก็เลย มาเบิ่งควายนำนะครับ ผม แต่พอดีคุณ อ่า เสี่ยสมชายเพิ่นนั่นอยู่ทางใต้พุ่นนะครับ บางเพิ่นอยู่นั่นควายก็บ่ได้อยู่ทางเทิงนะครับ ผมให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ อาจสิ อ่าบ่ฮู้ ข้อมูลปานใดนะครับ ผม แต่ว่าก็มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยแหละครับ พี่น้อง ความสูงกะ ก็ ร้อยห้าสิบ ขึ้นนะครับพี่น้องนี่ ประมาณนะครับผม ร้อยสี่สิบ
เกเกเก
ถึงร้อยห้าสิบขึ้นนะครับพี่น้อง
เก ลูกบ่
มีควายทั้งหมดอยู่ ห้าตัวนะครับ
กล้วยหกตัว
หกตัว เอ้า อยู่ไสครับตัวหนึ่งอยู่ไส
ตัวหนึ่งเอาไปทับดู
โอ้ตัวหนึ่งเอาไปทับ
เอามา วันต้องการเงินเอามาตัว
ครับไปไปทับตัวใดครับเนี่ย
ถุงเงินถุงเงินไปทับของอันเจียน เจียโชค
เสียโชคถุงเงินนะครับเจ้าถุงเงินเดี๋ยว
ถุงทอง
ถุงเงินถุงทอง
ถุงเงินกับถุงทอง
อืม นะครับ อ่าตัวนี้ผสมไปเนี่ยครับเนี่ย
อันนี้เจ อันนี้ชื่อว่าเจเจไก่
อ่าชื่อว่าอะไรครับตัวนี้
เจไก่
เจไก
จ้าเจไก่
นี่เจไกนะครับ เฮาเฮาอันเฮาผสมไหมครับตัวนี้
อันนี้ผสมอหย่างนะ แต่ว่ารู้น้ำเล่า
อืม อันของผสมหลอดป่ะครับขึ้นไหน
อันอันนี้อัน ผสมหลอด
ผสมหลอดอืม
ผสม
คุณพ่อเราลงไปอยู่ข้างใต้บน ตอน ตอนเราอยู่คุ้ยกับว่าขึ้นมานะครับคุ้ยไปอาบน้ำมานะครับพอดีคุ้ยขึ้นมาพอดีก็เลย มาถ่ายพี่น้องกันเบิ่งครับ เนี่ยบ้านเฮาอยู่บ้านนั่น ป่ากุงนั่นนะครับ เนี่ย
โคกปากกูหมูสิบ
บ้าน บ้านโคกป่ากุงหมู่สิบนะครับ มีพันธุ์หญ้าขายนั่นนะครับ
มีพันยาขายพร้อม
พี่น้อง มีมีพันธุ์ไหนครับเนี่ย มีพันธุ์ไหนเนี่ย
พันนั่นขายเคียน
ไข่เขื่อน
หญ้าหวาน
หญ้าหวาน
กับอัน
แพงโกล่า
อิหยัง แมน
ครับ
กับอันดูอันคุณอีกอัน หลายสามสี่ห้าหญ้าพุ่นละ
ครับ พี่น้องอยู่แถวห้วยเม็ก แถวกระนวนนะครับ อยากได้ ไปปลูกอะ โทรมาที่เบอร์ใดครับแม่
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
สามสาม
สามสาม
เจ็ดสามหนึ่ง
เจ็ดสามหนึ่งนะครับผมเสี่ยสมชายนะครับผมบอกบอกเลยนะครับว่าราคามิตรภาพครับพี่น้อง <laughs> นะครับ คือ เอ่อก่อนหน้านี้ผมได้คุยกับอ่า คุณพ่อแล้วนะครับ กับเสี่ยสมชายเพิ่นแล้วนะครับ ว่า ได้ได้ได้ทักทายกันแล้วนะครับ โอ้ยเราว่ากัน มาเอาเลยว่าซั่น เขาว่า โอ้แต่แต่ว่าราคาเนี่ยโคตรประทับใจครับพี่น้อง <laughs> เอาให้ขอให้โทรมาคุยโทรมาเล่นครับพี่น้องบ่ราคาบ่แพงครับพี่น้อง ราคาบ่แพงครับ อยู่แถวห้วยเม็กอยู่แถวหนองศรี แถว อำเภอกระนวนนะครับ อยู่ใกล้ๆนี่นะครับ มีหลายนะครับ มี มีหลายครับ มาตัดเอา
เจ็ด เจ็ดไรพุ่นละ
มีเจ็ดไร่นะครับ ปลูกหญ้าไว้เจ็ดไร่นะครับ กล้วยนี่คือเนื้อโตอ้วนยังไงนะครับ ไม่กินยาดี <laughs> นะฮะ เอาบ่าวเบ๊นขออนุญาตไปตัดหญ้าต่อก่อนนะครับ พี่น้อง คือว่ามาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ อยากได้หญ้าก็โทรมาครับพี่น้อง ว่าคันถ้าเห็นก็ว่าเบิ่งมาจากช่องบ่าวเบ๊นกาฬสินธุ์ก็ได้ครับพี่น้อง บ่าวเบ๊นกาฬสินธุ์นะครับพี่น้อง อันนี้ก็ก็ต้องขอขอบคุณพี่ต่อนะครับ เป็นต่อฟาร์มควายงามนะครับตำบลพิมูลนะครับอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แนะนำมาเอาอยู่นี่นะครับ ผม โทรติดต่อให้บ่าวเบ๊นอย่างดีนะครับ ผม โทรติดต่อให้แล้ว เสี่ยสมชายว่าโอ้ยมาเอาเลยว่าซั่น <laughs> คำทีมงานอันพี่ต่อว่าซั่นมาเอาเลยว่าซั่นนะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวให้เสี่ยสมชายขึ้นมาก่อนนะครับว่าเป็นจังซี่เดี๋ยวว่าไทยให้เบิ่งใหม่อีกเที่ยนึงนะครับ ว่าเชื้อสายท่านในการพัฒนาแนวทางนะครับ แต่ว่าบอกตรงๆว่าเป็นแต่ควายตัวอ้วนครับ มันป่าหญ้าทางบ้านเฮามันดีเนาะครับ ทั้งปลูกหญ้าหลายนี่สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ